จับเข่า เล่าเรื่องผี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านต้องกราบขออภัยสำหรับพักไปหลายวันกับเรื่องหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบ ผมจะทำเรื่องนี้สองตอนติดเลยนะครับ ช่วงนี้โปรดดูแลสุขภาพกันด้วยจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย รับชมรับฟังได้เลยครับ ความเดิมตอนที่แล้วพวกท่านเลิศได้หนีขึ้นไปบนวัดร้างเหตุเพราะแผนของท่านเลิศที่วางเอาไว้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล ทว่าเมื่อหนีไปถึงวัดร้างกลับเจอผีหลวงพี่ที่เคยช่วยไอ้ทิ้งจากน้ำลายกระสือแกเตือนเรื่องบางอย่างกับพวกท่านเลิศแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันเสียแล้ว ทั้งปอบทั้งพญาคร้าวกองอยู่ตรงหน้าชายทั้งสาม ขณะที่ทาสปอบเล่นงานลูกน้องพญาคร้าวไป และจะเข้าเล่นงานพญาคร้าวขโมดได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้ทันเขาพยายามถามไถ่ที่มาที่ไปของมันแต่มันก็ไม่ยอมเผยคำตอบใดๆนอกจากเสียงครางในลำคอชวนสยอง ไอ้ทิ้งได้จังหวะเข้าไปเล่นงานขโมดเช่นกัน แต่ทว่าไอ้ทิ้งกับฟันเขาไม่เข้าแม้แต่ใช้มีดหมอของอาจารย์ตนก็ตามขโมดมองไอ้ทิ้งด้วยหางตาราวกับเป็นแมลงกระจ้อยลอย ทว่าไอ้ทิ้งก็ไม่ยอมที่จะหยุด เขาใช้วิชาเสริมแกร่งเคลือบอาวุธมีดหมอของตน แต่ว่ามนต์คาถาจากปากขโมดคือกายาเหล็กเขาฟันไอ้ปอบที่อยู่ตรงหน้าก่อนจากนั้นก็หันมาถีบไอ้ทิ้งที่อยู่ข้างลำตัวตนร่างของไอ้ทิ้งลงไปนอนกองกับพื้นทันที ขโมดมองไอ้ทิ้งพร้อมกับพูดว่าวิชาที่ไอ้ทิ้งใช้ตนกับอาจารย์นั้นเป็นคนคิดค้นพบมันขึ้นมาเอง คิดว่าจะทำอะไรตนได้หรือไอ้เด็กเมื่อวานซืนขโมดกล่าวโดยที่เขานั้นไม่สนปอบที่กำลังพุ่งเข้ามาเล่นงานเขาเสียด้วยซ้ำขโมดค่อยๆเดินมาที่ไอ้ทิ้งหวังจะทำบางสิ่งกับชายหนุ่ม ทว่าปอบที่พุ่งเข้ามาหาถึงตัวขโมดแล้วจู่ๆมันกลับชะงักนิ่งราวกับว่ามันกำลังโดนโซ่ตรวนผูกมัดร่างเมื่อเข้าใกล้ชายหมอผีต่างแดนคนนี้ คิดว่าทาสปอบโสโครกตนนี้ จะทำอะไรข้าได้หรือขโมดกล่าวและยังเดินมาทางไอ้ทิ้งต่อ ชายหนุ่มนำว่าทิ้งได้แต่อ้ำอึ้ง ใจเขาเริ่มรู้ดีสิ่งที่ผีพระหนุ่มนั้นกล่าวแท้จริงแล้วท่านกล่าวถึงขโมดพลังวิชาอาคมมันห่างชั้นจนเกินไป แต่ในใจชายหนุ่มก็ไม่คิดจะถอดใจยอมแพ้ง่ายๆเขาจึงตะโกนตอบกลับไป เรื่องตุ๊กตาต้องสาปนั้นมันเป็นฝีมือของขโมดใช่ไหมไอ้พญาใจสามมันเลยยืนเสนอหน้าตรงนั้นได้ ทิ้งกล่าวก็ข้าบอกแล้วไง ไอ้วิชาที่เอ็งใช้ ข้าเรียนรู้มันมาก่อนหลายปีนักขโมดยังคงพูดด้วยท่าทางหยิ่งผยองในฝีมือ ทว่าระหว่างที่ขโมดนั้นบ้าน้ำลายไอ้ทิ้งก็แอบกรีดเลือดของตนในจังหวะที่ล้มลง เขาเห็นมนต์อักขระที่ขโมดทำไว้ตรงแถวๆของพญาคร้าว มันต้องเป็นมนต์สะกดไอ้ทาสปอบตรงนี้แน่ ทิ้งคิดและสรุปในใจ มนต์คาถาถูกเตรียมเสร็จพอดี ทิ้งกำดินข้างกายอันเปลือะเลือดของตนที่ลงมนต์คาถาแล้วซัดสวนร่างของขโมดที่กำลังเดินมาหาทางทิ้งชายหนุ่มไป ขโมดยกมีดหมอขึ้นมาโดยคิดว่าดินอาคมนี้ต้องโดนตนทว่าไอ้ทิ้งกลับไม่ได้ซัดใส่ขโมดแต่มันตั้งใจซัดใส่ไอ้ทาสปอบตนนั้นขโมดหันมองตามดินที่ลอยไปกระทบร่างปอบพอดี มันร้องเสียงหลงดังสนั่นไปทั่วบริเวณ สายตาทุกคนจับจ้องตามเสียงของมัน ทะเลอโทมัสพยาคราวถึงกับต้องเอามือทั้งสองข้างมาปิดหูของตนเอาไว้ทว่าเสียงที่เปล่งจากลำคอของมัน ยังทะลุผ่านมือเข้าโสตประสาทหู นี่มึงรู้ตัวไหมว่ามึง กำลังทำบ้าอะไรไอ้เด็กโง่ ขโมดหันมาตะคอกใส่ไอ้ทิ้งก่อนที่จะวิ่งออกตัวไปทางไอ้ทาสปอบตนนั้น มันเป็นเวลาเดียวกันที่ไอ้ทาสปอบมันหลุดจากพันธนาการ ทาสปอบตนนี้ท่าทางมันดูเปลี่ยนไปตามสายตาของไอ้ทิ้ง ทว่าความคิดยังไม่ทันได้หลุดจากหัวไอ้ทิ้ง ปอบมันก็พุ่งตัวไปทางขโมดอย่างรวดเร็วขโมดตั้งท่าเอามีดหมอหวังจะรับการโจมตี แต่ทันใดนั้นเล็บเพชฌฆาตที่พุ่งเข้ามากลับต่างจากทุกทีมันกลายเป็นเล็บสีดำทมิฬต่างจากก่อนหน้านักและดูเหมือนจะคมกริบราวกับเป็นเข็มแหลม ทำให้มีดหมอที่หวังจะป้องกัน มันพลาดฟันไประหว่างนิ้วของมันพอดีแต่ด้วยที่เล็บมันยาวและคมกริบดันแทงผ่านมาถึงตัวขโมดได้ทว่าขโมดก็มีไหวพริบที่ดีเขายังใช้วิชากายาเหล็กที่ตนนั้นมั่นใจว่าไม่มีอะไรแทงทะลุเข้าได้ ทว่าเมื่อเล็บสัมผัสโดนกายขโมดที่มีกายาเหล็ก มันดันแทงเกือบจะทะลุเข้าไปในเนื้อของขโมดเลือดหยดแรกที่เพิ่งจะเห็นในหลายสิบปีตั้งแต่เรียนวิชาอาคมมาเพิ่งจะหยดลงบนพื้นดิน ฤทธิเดชของไอ้ทาสปอบตนนี้มันทำให้ชายผู้กล่าวว่าตัวเองนั้นเป็นต้นตำรับอวิชชาตำราปอบบรรพกาลถึงกับดวงตานั้นต้องเบิกโพรง เสริมแกร่งโลหิตขโมดตะโกนก้องถึงวิชาอีกขั้นของวิชาเสริมแกร่ง เลือดที่หลั่งไหลจากกายขโมดมันค่อยๆไหลไต่ตามแขนไปยังมือและไปบนมีดของขโมด ราวกับว่าเลือดนี้มันมีชีวิต เลือดหล่อหลอมเข้ากับมีดหมอที่เคยเป็นแค่สีดำจากวิชาเสริมแกร่ง บัดนี้อักขระโบราณเปล่งแสงบนมีดหมอของขโมด เขาเพ่งจิตมั่นแล้วก็ร้องตะโกนสุดเสียงเสริมกำลังตนตัดเล็บที่ปากคาไหลจนขาด แล้วก็ดันมีดหมอเฉือนเข้าไประหว่างนิ้วมือง่ามนิ้วของปีศาจตนนี้ถูกคมของมีดหมอบาดกินเนื้อรูดไปจนถึงแขนของมัน ทำให้แขนทั้งสองข้างแบะออกเป็นซีกจนน่าสยอง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของปีศาจดังลั่น ทว่ามันก็ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ มันยังใช้มืออีกข้างที่เหลือฟาดมาทางขโมด หวังจะใช้กรงเล็บสีดำทมิฬเฉือนร่างขโมดเป็นชิ้นๆ ด้วยที่ขโมดใช้มือและมีดไปกับแขนอีกข้างหนึ่งของมันอยู่ เขาจึงไม่มีสิ่งใดป้องกันกายนอกจากแขนของตน เขายกแขนตนเองเป็นโล่ วิชากายาเหล็กที่คุมกายอยู่ ค่อยๆไหลเลื่อนไปที่แขนของเขา เนื่องจากการเพ่งจิตของขโมด มันทำตามคำสั่งโดยที่ใช้เวลาไม่ถึงอึดใจ กรงเล็บที่ฟาดฟันมาของปีศาจปะทะเข้ากับแขนของขโมด จนเสียงดังสนั่นคล้ายกับเหล็กสองชิ้นปะทะกัน แต่ทาสปอบตนนี้มันก็ยังมีไม้ตายขั้นสุดท้าย คือลิ้นของมัน มันใช้ลิ้นพุ่งมาใส่ร่างของขโมดอย่างแรง จนเสียบเข้าอกซ้ายของขโมดหวังจะดับชีวิต ทว่าขโมดที่ย้ายวิชาอาคมกายาเหล็กที่เคลือบอยู่ที่แขน เอามาเคลือบอยู่ตรงอกของตนเล็กน้อย ทำให้ลิ้นอันเปรียบเสมือนหอกเกือบจะแทงทะลุเข้าหัวใจ และด้วยที่ขโมดย้ายวิชาอาคมกายาเหล็กส่วนหนึ่งมาปกป้องกาย ทำให้แขนที่ใช้วิชากายาเหล็กอยู่นั้น ต้านพลังกรงเล็บเพชฌฆาตมันไม่ได้เท่ากับก่อนหน้า ทำให้กรงเล็บคมๆค่อยๆกินเนื้อแขนของขโมดเข้าไป พญาคร้าวที่เห็นท่าไม่ดี เขารีบวิ่งเตลิดหนีลงจากวัดร้างไป ส่วนทางของพวกท่านเลิศก็รีบพุ่งตัวมาหาไอ้ทิ้ง เขามาช่วยกันลากไอ้ทิ้งออกจากที่นี่ ปล่อยให้ขโมดตกอยู่ในนาทีเป็นนาทีตาย ทั้งสามวิ่งแจ้นโกยอ้าวไปทางป่า เพื่อหวังจะไปเรือนของพรานคง ขโมดที่พยายามรักษาชีวิตของตนไว้สุดกำลัง ตอนนี้เขารู้สึกว่าตนเองเกินจะยื้อไอ้ปีศาจตนนี้ไว้ได้แล้ว แต่ทว่าเสียงร้องโหยหวนของไอ้ทาสปอบตนนี้มันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขโมดจับจ้องไปยังเสียงร้องของมันด้วยความสงสัย จนสายตาของเขาต้องเห็นสายสิญจน์เก่าๆที่กำลังคล้องคอมันอยู่ ทางฝั่งของพวกท่านเลิศก็หันมาดูเหตุการณ์นี้เช่นกัน ปรากฏเป็นหลวงพี่ท่านเดิม แกกำลังยืนอยู่หลังไอ้ปีศาจฤทธิ์มาก แกกำลังพนมมือสวดบทคาถาอย่างตั้งอกตั้งใจ ยิ่งแกสวดเท่าไหร่ ทาสปอบมันก็ยิ่งร้องโหยหวนมากขึ้นเท่านั้น จนมันกลายเป็นกลุ่มควันสีดำหายไป เหลือเพียงแต่สายสิญจน์เก่าๆหล่นลงมาบนพื้น ขโมดตาเบิกโพลงเมื่อเห็นว่าผีพระช่วยตน อีกทั้งบทคาถาโบราณที่หลวงพี่สวด ขโมดรู้จักมันอย่างดี มันหนีไปแล้วโยม กลับไปเสีย หลวงพี่กล่าว ทำให้ขโมดรีบถามสิ่งที่ค้างคาในใจทันที เรื่องคาถาที่หลวงพี่ใช้เมื่อสักครู่ มันเป็นวิชาในตำราเผ่าบรรพกาล ซึ่งคำถามของขโมด หลวงพี่แกก็ไม่ได้พูดอะไร แกบอกซ้ำคำเดิม ให้ขโมดนั้นกลับไปเสียก่อน ที่ชะตาชีวิตของเขานั้นจะหาไม่ ซึ่งคำพูดของหลวงพี่ ขโมดเริ่มตั้งสมาธิอีกครั้ง เพื่อจะไขคำพูดของพระท่านนี้ ตาของเขานั้นเบิกโพลงโดยไม่พูดอะไร แล้วเขาก็รีบตามพญาคร้าวไป พวกท่านเลิศที่ยืนจับจ้องเหตุการณ์อยู่ห่างๆเขาทั้งสามไม่เข้าใจนักว่าเหตุใดหลวงพี่ต้องไปช่วยคนแบบนั้นด้วยแต่ตอนนี้ตั้งคำถามไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสามจึงหันหน้ากลับเพื่อจะมุ่งไปที่เรือนของพรานคงเช่นเดิม ทันใดนั้นร่างของพระหนุ่มที่เคยอยู่ตรงขโมดบริเวณโบสถ์ก็มาโผล่ตรงหน้าของชายทั้งสามแล้ว โทมัสชายฝรั่งถึงกับตะโกนร้องและหงายหลังตึงด้วยความตกใจ หลวงพี่แกก็ไม่รอช้าแกก็พูดขึ้นมาทันทีว่า พวกโยมควรจะอาศัยโบสถ์ที่นี่ก่อนนะ สิ่งที่กำลังจะตามมาพวกโยมรับมือมันไม่ไหวหรอก หลวงพี่กล่าวทำให้ไอ้ทิ้งรีบถามว่าเหตุใดไปช่วยคนชั่วแบบนั้นทำไม ทิ้งพูดหลวงพี่จึงบอกว่าทุกคนล้วนเดินทางผิด หากเขาคิดกลับใจเป็นสิ่งที่ดีการช่วยชีวิตคนมันเป็นมหากุศล แต่ตอนนี้พวกโยมเข้าไปในโบสถ์กันก่อนเถิด หลวงพี่พูดด้วยใบหน้าที่เรียบนิ่ง เมื่อแกพูดเสร็จแกก็เดินไปทางโบสถ์ทันที โทมัสที่กำลังนั่งกองอยู่บนพื้นก็รีบบอกกับชายทั้งสองว่าตนนั้นไม่อยากไป ตนนอนในโบสถ์มาแล้วคืนหนึ่งเจอผีสางมากมายจนไม่ต้องเป็นอันหลับกันเลยทีเดียว โทมัสกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเกลือทว่าคำพูดของโทมัส กลับไม่ได้ทำให้ชายทั้งสองเปลี่ยนความคิดได้เลย ทั้งสองบอกให้โทมัสนั้นทำตามที่หลวงพี่กล่าว ทว่าชายฝรั่งยังคงดื้อดึงโดยให้เหตุผลต่อถึงเรื่องคำแนะนำนั้นมันมาจากผี ทิ้งเลยถามสวนชายฝรั่งไปว่า หากแกช่วยไอ้หมอผีเลวคนนั้นได้คิดว่าคนแบบพวกเราแกจะทำอะไร อีกอย่างแกก็เคยช่วยตนมาแล้วด้วย หากโทมัสไม่ไปก็ตามใจก็แล้วกัน ทิ้งกล่าวแล้วก็เดินไปทางโบสถ์ทันที ท่านเลิศเรียกนามไอ้ทิ้งบอกให้รอตนด้วยแล้วก็เดินตามไปท่านเลิศที่อยู่ข้างกายไอ้ทิ้งถามชายหนุ่มว่าไม่ใจร้ายไปหน่อยหรือ เดินออกมาทั้งอย่างนั้นโดยทิ้งโทมัสเอาไว้ ทว่าทิ้งก็บอกกับท่านเลิศทันทีว่าประเดี๋ยวโทมัสมันก็ตามมา ทิ้งพูดยังไม่ทันได้ขาดคำ เสียงตะโกนตามหลังของชายฝรั่งบอกให้รอด้วยก็ตามมาทิ้งหันไปมองโทมัสหวังจะเร่งชายฝรั่งให้เดินไวๆ ทว่าเมื่อตอนที่ทิ้งนั้นหันไปมองชายฝรั่ง มันมีแวบหนึ่งที่ชายหนุ่มนั้นเห็นดวงตาสีแดงก่ำทางข้างหลังของโทมัส ตรงบริเวณป่าที่พวกตนจะเข้าไป ทิ้งขยี้ตาเพ่งมองอีกครั้งเพื่อความแน่ใจแต่ครั้งนี้เห็นเพียงแต่ความมืดแล้วร่างของโทมัสที่กำลังวิ่งมาอย่างหน้าตาตื่น ท่านเลิศที่เห็นอาการของไอ้ทิ้งแปลกๆจึงถามชายหนุ่มว่าเป็นอะไรทิ้งบอกปัดพูดแต่เพียงว่าตนนั้นอาจจะตาฝาดว่าแต่ทำไมไอ้ปีศาจทาสปอบตนนั้นมันหันไปเล่นงานพญาคร้าวเสียได้ ทิ้งเปลี่ยนเรื่องคุยกับท่านเลิศในระหว่างที่พากันเดินไปที่โบสถ์ ท่านเลิศบอกว่าไม่มีอะไรมากมายตนก็แค่ปาก้อนหินไปทางพญาคร้าวเพื่อให้เกิดเสียงเพียงเท่านั้น ตนยืนสังเกตไอ้ปีศาจตนนี้ตั้งแต่ลูกสมุนพญาคร้าวถูกเล่นงานประกอบกับไอ้หมอผีต่างแดนผู้นั้นมันก็บอกให้ลูกสมุนพญาคร้าวอยู่นิ่งๆ ตนจึงคาดการเอาเองว่าไอ้ปีศาจตนนี้มันไวต่อเสียง ตนจึงคิดแผนการนี้ขึ้นมา ท่านเลิศกล่าวอธิบายแผนการอย่างช่ำชอง ทิ้งถึงขั้นพยักหน้าและคิดในใจว่า แท้จริงแล้วท่านเลิศแกก็เป็นคนปราดเปรื่องนัก ตั้งแต่คิดเรื่องแผนการสังหารพญาคร้าว ไหนจะตุ๊กตาดินเผาต้องสาปตัวนั้นอีกที่ให้คนอื่นเป็นคนโดนคำสาปไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแทน หากว่าท่านเลิศแกเป็นคนไม่ดีแล้วก็แกคงเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามยิ่งกว่าไอ้ทาสปอบตนนั้นเสียอีก ทิ้งคิดพร่ำเพรื่อไปเรื่อยเปื่อย จนทั้งสามนั้นเดินมาหยุดอยู่หน้าประตูโบสถ์ โทมัสจะผลักประตูเข้าไปข้างในแต่ทันใดนั้นประตูโบสถ์มันก็ค่อยๆเปิดออกเอง และมาพร้อมกับเสียงเอียดของไม้ประตูเก่าๆเสียดสีกัน ภายในมืดมิดเสียจนมองอะไรแทบไม่เห็น โทมัสดึงแขนชายทั้งสองเพื่อนของตนเอาไว้ ขอร้องครั้งสุดท้ายอย่าเข้าไปเลยทว่าคำขอของโทมัสไม่ทันได้สิ้นเปลวเทียนหน้าพระประธานค่อยๆติดพรึบขึ้นมาจนเห็นภายใน แสงเทียนหน้าพระประธานฉายแสงกระทบร่างของหลวงพี่ ที่กำลังนั่งขัดสมาธิหน้ามองไปทางพระประธาน ทันใดนั้นเสียงร้องสะอึกสะอื้นค่อยๆดังขึ้น ชายทั้งสามมองตามเสียงนั้นทันที ปรากฏว่ามันดังมาจากทางหลวงพี่ที่กำลังนั่งหันหลังให้อยู่คนชายทั้งสามตั้งตรงเดชพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ทิ้งเอ็งเข้าไปก่อน เอ็งรู้จักมักจีกับแก โทมัสกล่าวแล้วก็พยายามดันตัวไอ้ทิ้งเข้าไปภายในโบสถ์ ทว่าไอ้ทิ้งขืนแรงของโทมัส ชายหนุ่มรีบบอกปัดทันทีว่าตนนั้นไม่ได้สนิทกับท่านขนาดนั้น ท่านเลิศที่เป็นพี่ใหญ่แกจึงตัดสินใจค่อยๆก้าวเท้าผ่านธรณีประตูเข้าไปทันทีที่เท้าของท่านเลิศเหยียบเข้าไปภายในของโบสถ์เสียงบทสวดปรงอาบัติดังขึ้นสนาน มันดังก้องเสียจนทั้งสามต้องหันไปมองรอบตัวเพื่อระแวดระวังภัยที่จะตามมา ไม่ถึงอึดใจทุกอย่างก็เงียบลง ทั้งสามหยุดนิ่งเพ่งมองไปทางหลวงพี่ท่านนั้นอย่างไม่วางตา และแล้วร่างที่เคยหันหลังของหลวงพี่ท่านนั้นค่อยๆหันตัวมาทางพวกทั้งสาม พวกเขาจับมือกันแน่นเก่งกันตัวโกงลุ้นว่าหน้าตาของหลวงพี่จะสยองเพียงไหน แต่เมื่อหลวงพี่หันหน้ากลับมามันก็เป็นใบหน้าเศร้าๆของพระหนุ่มที่ทุกคนเห็นเป็นประจำ แกบอกให้ชายทั้งสามเข้ามาเหตุใดยืนอยู่หน้าประตูแบบนั้น ทั้งสามยิ้มแห้งๆกับคำพูดของหลวงพี่ ดูเหมือนว่าหลวงพี่แกจะไม่รู้ตัว ทั้งสามจึงค่อยๆย่างเข้ามาภายในโบสถ์ตามที่หลวงพี่สั่ง เพียงแค่ร่างของทั้งสามเหยียบย่างเข้ามาในโบสถ์ประตูด้านหลังมันปิดเสียงดังปังทั้งสามสะดุ้งจนต้องส่งเสียงหลงร้องออกมา หลวงพี่บอกให้เข้ามาใกล้ๆทั้งสามยังคงมีท่าทีเกรงๆหลวงพี่พูดซ้ำอีกครั้งบอกให้มานั่งใกล้ๆข้างหน้าตน ครั้งนี้ทำให้ทั้งสามยอมมานั่งอยู่เบื้องหน้าของหลวงพี่เพียงแค่ทั้งสามนั่งพับเพียบอยู่หน้าหลวงพี่เท่านั้นจู่ๆเสียงร้องข้างนอกโบสถ์มันก็เริ่มดังขึ้นมันเป็นเสียงชวนสยองน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ถึงรีบพนมมือถามกับหลวงพี่ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลวงพี่แกก็ตอบทันทีเช่นกันว่า กฎของกรรม อีกครั้งคำพูดสั้นๆออกมาจากปากของหลวงพี่ท่านนี้โทมัสที่ได้ยินเสียงก็รีบพาร่างของตนมาชิดแนบกายของชายทั้งสองท่านคือพระหนุ่มองค์สุดท้ายในวัดนี้ใช่หรือไม่ พ่อของข้าเคยเล่าเรื่องหนึ่งให้ข้าฟัง มีพระหนุ่มที่ช่วยรักษาโรคหา แกมีวิชาอาคมคาถาที่แปลกประหลาด แต่ก็ได้ช่วยชีวิตชาวบ้านไว้มากมาย หลังจากนั้นแกก็หายตัวไป และวัดนี้ก็ร้างมาโดยตลอดท่านเลิศพนมมือกล่าวถามกับพระหนุ่มทว่าแกก็ไม่ได้ตอบอะไรได้แต่ทำหน้าเศร้าสร้อยเหมือนเดิมอยู่เช่นนั้น ไอ้ทิ้งที่ได้ฟังคำพูดของท่านเลิศเขาเอามารวบรวมกับสิ่งที่ตนรู้มาจากพรานคงชัยผู้เป็นอาจารย์ของตนทันที แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ข่าวลือที่ท่านหลงไหลในวิชาอาคมมันไม่จริง แท้จริงแล้วท่านเรียนรู้วิชาอาคมจากตำราบอกบรรพกาลเพื่อจะเอามารักษาผู้คนจนอวิชชามันร้ายกาจจนเกินควบคุมกัดกินท่าน ทิ้งกล่าวคำพูดของชายหนุ่มทำให้ทุกคนที่ได้ยินถึงกับชะงัก แต่พระหนุ่มก็เอ่ยอย่างเบาๆว่า มันไม่ใช่โรคหาที่สังหารชาวบ้าน ตัดมาทางฝั่งของอากวยที่บัดนี้เขานั้นพากันกลับมาศาลจีนกับพวกคนจีนพี่น้องร่วมชาติ อาแปะแกจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะหนึ่งในชายชาวจีนถามกับกลุ่มเพื่อนในขณะที่กำลังจะเปิดประตูเข้าศาลจีน อาก้วยจึงบอกว่าแกไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกอาก้วยพูดโดยที่รู้ในใจว่า อาแปะแกมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับพญาคร้าวตามที่มาลิเคยเล่าให้ตนฟังคำพูดของอาก้วยมันก็มีคนเห็นแย้งและให้เหตุผลว่า ตัวพญาคร้าวมันนั้นเลวทรามยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้ว ซึ่งคำพูดของชายชาวจีนรายนี้ทุกคนหันไปจับจ้องร่างไร้วิญญาณที่แบกกันมา พวกเขาทำหน้าสลดไม่มีคำพูดคำจาใดๆออกจากปากแต่ละคนต่างแยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่บางก็เก็บชุดงิ้วและอุปกรณ์บางก็ไปอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าล้างตาเอาเครื่องสำอางออก ส่วนคนที่ดูแลคนบาดเจ็บจะพาอาก้วยเข้าไปในห้องของเขาเพื่อจะดูแลต่อแต่อาก้วยบอกว่าตนนั้นขอนั่งตรงนี้สักพักเหตุเพราะอยากอาลัยเพื่อนที่จากไปรายนี้ ศพของชายชาวจีนเพื่อนอากล้วยถูกวางไว้ตรงข้างโต๊ะน้ำชาเผื่อว่าน้ำค้างหรือฝนจะตกลงมาทำให้ศพเปียก คนอื่นๆแยกย้ายไปจนหมด มีแต่อากล้วยนั่งอยู่กับศพ เขาถามใจตัวเองว่าเหตุใดตอนนี้ใจเขานั้นสงบนักไม่เกรงกลัวความตายหรือผีสางเลยหรืออาจเพราะตนนั้นเจอพวกมันบ่อยกันแน่ อากล้วยคิดแล้วก็นั่งมองออกไปที่ลานว่างเขาพยายามหาคำถามที่พอจะเป็นไปได้เพื่อจะถามอาแปะตรงถึงเรื่องของพญาคร้าวชายชาวจีนตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าวันนี้เขาจะนั่งรอจนกว่าอาแปะจะกลับมา ด้วยความที่เหนื่อยล้าและอาการบาดเจ็บทำให้อากล้วยนั่งกอดเข่าหนังตาค่อยๆหย่อนเพื่อจะเข้าสู่ห้วงนิทราอย่างไม่รู้ตัว ทว่าหนังตาที่กำลังจะปิดสนิทกลับถูกเสียงบางเสียงตะโกนใส่หูอากล้วยว่าอย่าหลับห้ามหลับระวัง อากล้วยที่ได้ยินถึงกับสะดุ้งโหยงเสียงนี้มันเป็นเสียงเพื่อนตนข้างห้องที่ตายไปแล้ว อากล้วยหันไปรอบกายหวังหาเพื่อนผีของตนแต่ทว่าสายตาดันไปเห็นศพที่อยู่ข้างๆตนก่อนมันกำลังสั่นอยู่ เอาล่ะครับ ทาสปอบตัวนี้เหตุใดมันดูมีพลังมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นนอกโบสถ์แล้วหลวงพี่หมายความว่าอย่างไรที่ไม่ใช่โลกหาศพเพื่อนของอากล้วยมันเป็นอะไรกันแน่โปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ